ยกพระไตรปิฎกมันตรามนเป็นของพราหมณ์ธรรมะเป็นของพุทธศาสนาทีนี้มาสมัยอัจถกถาอัจถกถาเนี่ยพูดคร่าวๆก่อนอัจถกถาก็คือคำอธิบายพระไตรปิฎกอธิบายพระไตรปิฎกนั่นแหละซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะนั้นคำว่ายุคอัตกถาเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าอัตกถาเนี่ยคือบันทึกประมวลคำอธิบายพระไตรปิฎกคำอธิบายพระไตรปิฎกตอนแรกยังไม่เลยรวมเป็นพระไตรปิฎกก็คือพุทธพจน์คำจัดของพุทธเจ้านะพุทธเจ้าจัดแสดงธรรมวันนี้ตอนเย็น เช่นเช่นว่ายกตัวอย่างตอนเย็นมีพระมาประชุมกันพระเจ้าเสด็จไปเออพบพระเหล่านั้นจัตว่าเธอทั้งหลายเนี่ยสนทนาอะไรกันบอกอา้าพระองค์ได้ปรารบที่พระองค์ได้ตรัสสอนเทศนาคนนั้นในวันเนี้ยเออมีคำเนี่ยไม่เข้าใจ ทูลถามพทธเจ้าพทธเจ้าก็ตรัสอธิบายเนี่ยส่วนที่พระสงสัยเรื่องที่พูดภายหลังอธิบายสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไปแล้วเนี่ยทีเล็กละน้อยอย่างเนี้ยพระก็ต้องจําไว้แล้วพระก็ไปบอกกัน,เ,นเอาไปอธิบายกันเพราะว่าพระสูตรต่างๆพุทธเจ้าเสด็จแสดงธรรมไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปบอกกันพระต่อๆไปไป ท่านใช้สาธยายเนี่ยเพราะต้องจํากันให้แม่นเพื่อจะจําที่พุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ยไปให้พระองค์อื่นรู้พระองค์อื่นก็จะได้ไปบอกต่อเพราะนั้นท่านจะต้องจําให้แม่นจึงต้องใช้วิธีสาธยายสวยดกันให้แม่นเลยเช็คกันตรวจสอบกันแล้วก็เอาละบอกคนตาทีนี้เวลาไปเรียนไปสอนกันต่อเนี่ยบางทีก็สงสัยเนี่ยพระอาจารย์ก็ เท่าที่มีความรู้มาก็รู้จักพุทธเจ้านะบางทีก็ดูว่าในพระสูตรเนี่ยที่ตรัสวันนี้ไอ้กงเนี้ยพุทธเจ้าได้จัดอธิบายข้อสงสัยจุดสําคัญให้ว่าอย่างนี้เนี่ยคำอธิบายแบบเนี้เรียกว่าอาธิกถาแล้วก็ไม่เฉพาะพุทธเจ้าอธิบายพุทธเจ้าอธิบายก็คงมีการวมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนี้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากสสป,ปะ อะไรเป็นต้นก็อธิบายแก่ลูกศิษย์อีกก็รวมคำอธิบายอย่างนี้กันมากันมาจกนกระทั่งจบพุธกาลแล้วทีนี้ก็เอาละก็ประมวลนะในสังฆนาเขาก็ประมวลในตกถาด้วยแล้วก็จำกันต่อมาแล้วก็รักษากันมาคำอธิบายของอัตกถาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไม่เหมือนพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกน,นเป็นพุทธพจน์มุ่งที่แค่นั้นก็จบแค่พุทธการแค่สังฆยนาปิดรายการแต่ว่าอาธิกถา,านี่สะสมบันทึกคำอธิบายของอาจารย์ต่อๆมาที่สอนลูกศิษย์เรื่อยหลังพุทธการสอนก็บันทึกเรื่อยไม่ใช่บันทึกเฉพาะคำสอนนะนะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์อะไรต่ออะไรที่เกิดขึ้นใน ระหว่างเวลานั้นมาเรื่อยไปเลยทีนี้ต่อมาพระเจ้าอโศกเนี่ยทรงส่งพระเถระไปประกาศพระศาสนาในสายต่างๆเนี่ยในสมัยของพระองค์ที่พุทธศาสนารุ่งเรืองก็ส่งไปสายหนึ่งก็พระโอรสคือพระมหินเถระนำ พุทธศาสนาไปลังกาทวีปพศส200สอรเศษเอาตีทวดสองร้อยยี่สิกว่า200อยู่ระหว่างนั้นไปถึง250นี่เป็นสมัยที่ส่งภาษาวกออกไปประกาศพระศาสนาพระมหินทเถระก็ไปลังกาทวีปพอไปลังกาทวีปก็นำเอาพระไตรปิฎกไปแน่นอนเมื่อน,นำพุทธศาสนาไปก็คือนำพระไตรปิฎก พราะกันนำพระไตรปิฎกก็คำอธิบายก็คืออัติกถาไปด้วยทีนี้นำไปเนี่ยเป็นภาษาบาลีพระไตรปิฎกนั้นต้องสวดตามเดิมต้องรักษาไว้ให้คงที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแต่อัติกถานี่เป็นคำอธิบายก็รักษาไปเอาไปแล้วก็ไปบอกไปแจ้งแล้วไปช่วยกันอธิบายต่อคำอธิบายในหลังกาเองก็เพิ่ม ก็บันทึกเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้เวลาอธิบายที่ก่อนนั้นใช้ภาษาสิงหนภาษาชาวเกาะตามพระปันนิทวีปทวีปลังกาและศรีลังกาเขาใช้ภาษาท้องถิ่นสิงหนเขาก็ต้องอธิบายแต่ลูกศิษย์เป็นภาษาสิงหนก็รักษาพระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีอย่างเดียว อาตกรกฐานั้นก็กลายเป็นว่าไปไปก็กลายเป็นภาษาสิงหหนหมดเอาแล้วนะเพราะว่าอาจารย์ใน,นที่นั้นก็ไปอธิบายต่อเพิ่มเติมคำอธิบายแล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องราวในลังกาก็เอาบันทึกใส่เข้าไปเอามาประกอบการอธิบายด้วยจะพวกทรรมินจากใต้อินเดียเนี่ยยกทัพไปตี เกาะลังการบกันชนะแพ้อะไรก็บันทึกข้าวอาัจฉริยไปด้วยอัจฉรกถาก็กลายเป็นมีพงสาวดารมีประวัติศาสตร์ประเทศสิงหโหนลังกาไปด้วยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีเรื่องเกิดภัยอันตรายเกิดย้ายเมืองหลวงมีการอดฉาตกรภยัยทุพพิกับยพระอดอยากทำไงอยู่กันได้รักษาพระธรรมวินัยยังไงเนี้ย ก็เลยอยู่ในอัติกถาอัติกถาก็เป็นคำที่เป็นภาษาสิงหหนหมดแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากนั้นมีตั้งแต่คำอธิบายที่เป็นพุทธพจน์ของพระเจ้าของภาสาวกทั้งหลายเรื่องคำอธิบายของพระเจนกระทั่งถึงพระหลังกาเองแล้วก็จกระทั่งมีเรื่องราวประวัติศาสตร์พงสาวดารลลังกาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่านี่คืออัติกถา ต่างกับพระไตรปิฎกเยอะทีนี้ต่อมาพุทธศาสนาในชมพูทวีปคืออินเดียเสื่อมแทบจะหมดเลยในลาพศ900เศษพุทธศาสนาแทบหมดแล้วทีนี้มีพระเถระในชมพูทวีปเป็นห่วง แล้วตอนนั้นเหลือแต่พระไตรปิฎกอาตกถาไม่มีแล้วจะทำไงจะเรียนกันก็ไม่มีคำอธิบายก็เลยมีพระองค์หนึ่งเป็นคนเก่งมากสติปัญญาดีแล้วก็เรียนบาลีอะไรต่ออะไรชำนาญพระอาจารย์ก็เลยมอบหมายบอกเนี่ยท่านชื่อพุทธโคตพระพุทธโคตดเนี่ยเก่งมากเลยก็ยังหนุ่ม พระอาจารย์ก็เลยเนี่ยเธอไปเกาะลังกานะไปเอาอาตกถาที่นั่นมาแล้วเอามาให้พวกอินเดียชมพูทวีปจะได้เรียนพระไตรปิฎกได้เออพระพุทธโคดก็เลยเดินทางจากชมพูทวีปแล้วก็ไปที่เกาะลังกาแล้วก็ไปขอเรียน ก็ไปขอแปลเนี่ยไปขอแปลอัตถกถาทั้งหลายเนี่ยกลับเป็นภาษาบาลีนะนี่เอาแล้วนะเป็นอันว่าอาัตถกถาตอนนี้เป็นภาษาสิงหหนหมดแล้วต้องไปแปลกลับเป็นภาษาบาลีแล้วก็แปลในพศ900เรเศษก็ตีซะว่าก่าจะเสร็จก็เกือบพศหนึ่งพแล้วพระพุทธโคดองค์เนี้ย แปลเสร็จก็เดินทางนำเอาอัตถกถาที่แปลเป็นภาษาบาลีเนี่ยกลับไปชมพุทวีปแล้วก็มีพระองค์อื่นก็เลยมาทำแบบพระพุทธโคดเนี่ยก็พากันแปลอัตถกถาที่เป็นภาษาสิงหนเนี่ยกลับเป็นภาษาบาลีด้วยก็เลยได้คำพีครบหมดพระพุทธโคดแปลไม่ครบเป็นอันว่า เราก็เกิดมีอัจถกถาขึ้นเป็นภาษาบาลีเนี่ยชัดไหมว่าแปลจากภาษาสิงหลกลับมานะก็เป็นภาษาบาลีแล้วเราก็รู้ลักษณะเนื้อหาของอัจถกถาว่าเป็นยังไง